สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมีน้ำตาลสตูดิโอกันอีกแล้ว วันนี้โอ้โห ผมไปดู A Quiet Place มานะครับผมเป็นภาคที่ 3 นะครับ เป็นลำดับที่ 3 ของแฟรนไชส์ Quiet Place ชื่อว่าภาค Day One ต้องบอกก่อนนะครับว่าผมเป็นคนที่ไม่ได้ดู A Quiet Place ภาคที่ 1 และ 2 มาก่อนนะครับ เลยทำให้ผมเนี่ยเริ่มดูภาค Day One เป็นภาคแรก หลังจากที่ผมดูภาคนี้จบปุ๊บ ผมก็กลับมาบ้านเนี่ยแล้วก็ตามดูภาค 1 และ 2 เลย ซึ่งขอบคุณมากที่ผมได้ดูภาคนี้ก่อนเป็นภาคแรก ผมบอกได้คำเดียวว่าภาค 1 กับภาค 2 เนี่ย แม่งดีกว่าภาค Day One เยอะนะครับ ความลุ้นระทึกที่มากกว่า ประสบการณ์ความอึดอัดระหว่างดูที่เยอะกว่า บทสนทนาที่น้อยกว่า การเล่าเรื่องที่ใช้บรรยากาศที่น่าดึงดูดคนดูได้ดีกว่านะครับ แต่ถ้าใครยังไม่เคยดูภาค 1 กับ 2 มาก่อนเนี่ย แนะนำให้ไปดูภาค Day One มาก่อนนะครับ แล้วค่อยไปตามดูทีหลัง มันจะช่วยทำให้ประสบการณ์การดูหนังภาคนี้ดีขึ้นเยอะมากเลย แล้วก็เราค่อยตามเก็บภาค 1 กับ 2 ครับ มันจะเป็นประสบการณ์การดู A Quiet Place ที่ดีที่สุดเลย โอเค เกริ่นมาขนาดนี้คุณก็พอจะเข้าใจแล้วใช่ไหมครับ ว่าแบบหนังภาคนี้มันจะอยู่ในเกณฑ์ประมาณไหนสำหรับผมเนี่ย ผมอยู่ในระดับที่ดีนะครับ แต่ว่าไม่ได้ดีเยี่ยมหรือว่าดีที่สุดของแฟรนไชส์แต่ก็สนุกใช้ได้เลย โดยในเรื่องของภาคนี้เนี่ยตามชื่อเลยครับ Day One เป็นเนื้อเรื่องก่อน A Quiet Place ภาคที่ 1 กับ 2 ซึ่งเนื้อเรื่องเนี่ย set up อยู่ในมหานครนิวยอร์กนะครับประเทศสหรัฐอเมริกา โดยตัวหลักของเราเนี่ยจะชื่อว่าแซม ซึ่งเป็นผู้ป่วยโรคมะเร็งระยะสุดท้าย ที่ต้องเข้าเมืองไปกับผู้ป่วยคนอื่นๆในศูนย์พักฟื้นโรคมะเร็งนะครับเพื่อไปดูโชว์หุ่นกระบอกในเมือง แต่จริงๆแล้วเนี่ยแซมมีเป้าหมายอยู่อย่างหนึ่งที่จะเข้าไปในเมืองอยู่แล้ว นั่นก็คือการไปซื้อพิซซ่ามากินนะครับ ซึ่งอีพิซซ่าเนี่ย มันเป็นพิซซ่าจากร้านโปรดของแซมกับพ่อของเธอในสมัยเด็ก แต่ในระหว่างที่อยู่ในเมืองเนี่ยก็เกิดเหตุการณ์เอเลี่ยนบุกโลกขึ้นมา เลยทำให้เกิดจลาจลขึ้นมาจนกลายเป็นเมืองร้าง แต่ถ้าใครเคยดูภาคก่อนหน้านี้นะครับ จะรู้ว่าเอเลี่ยนเนี่ยมันไม่มีตา มันมองไม่เห็น แต่มันมีประสาทได้ยินที่แบบดีมาก ซึ่งเป้าหมายของนางเอกในเรื่องเนี่ยคือเอาง่ายๆเลยครับ ตัวเอกอ่ะมันเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายใช่ไหม แล้วก็ไปเจอเหตุการณ์เอเลี่ยนบุกโลกเนี่ยแม่งบัดซบมาก เลยทำให้ตัวเองเนี่ยไม่รู้ว่าตัวเองจะตายวันไหนตายวันตายพรุ่มตอนไหน นางเอกเนี่ยก็เลยตัดสินใจว่าตัวเองเนี่ยต้องไปหาพิซซ่ากินให้ได้ คือแบบเหตุผลมันเป็นอย่างนี้จริงๆนะคุณคือแบบไปหาพิซซ่ากินน่ะตอนแรกอะผมแบบ ผมมองว่าแบบมันโคตรไร้สาระเลยอะจนกระทั่งผมเริ่มดูไปเรื่อยๆมันเริ่มเล่าเรื่องของนางเอกมันเริ่มเล่าพื้นหลังของตัวละครอย่างเงี้ยกลายเป็นว่าไอการไปร้านพิซซ่าเนี่ยฉากที่แบบทำให้ผมอิมแพคที่สุดเลยอะผมรู้สึกว่าแบบแม่งไม่ใช่หนังเอเลี่ยนนะครับมันคือหนังปรัชญาชีวิต <laughs> ถ้าใครอยากไปดูแบบแอคชั่นเดือดๆมันๆหรือระทึกขวัญแบบโคตรๆนะครับผมแบบไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับระทึกขวัญมีแต่มันจะเป็นแบบระทึกขวัญแล้วเป็นช่วงพักเสร็จปุ๊บค่อยๆปูแล้วก็มาพีคแล้วก็หย่อนลงเลยแบบเหมือนแม่งดิ่งลงเลยอะคนดูแม่งแบบเหมือนแบบได้พักหายใจแบบ <gasps> อย่างนี้เลยนะ <laughs> แล้วที่สำคัญก็คือนางเอกอะมันเลี้ยงแมวด้วยแล้วแบบ แมวเนี่ยมันเล่นดีมากครับ <laughs> ผมไม่เคยรีวิวหนังแล้วแบบต้องพูดถึงนักแสดงที่เป็นสัตว์เลยอ่ะอันนี้น่าจะเป็นการพูดครั้งแรกของผมนะครับ แมวตัวเนี้ยเป็นแมวลายงัวนะครับผมขาวดำคือน้องน่ารักมากนะครับผมเล่นดีมากผมยังคิดอยู่ในใจอยู่เลยว่าแบบน้องแม่งเป็นแมว พันธุ์อะไรวะทำไมน้องไม่ร้องเลย อันนี้คือจะว่าแปลกไหม จะให้ผมหักคะแนนข้อนี้ได้ไหมอันนี้ผมไม่ค่อยมั่นใจเลยอะแต่ผมรู้สึกว่าถ้าเป็นแมวผมอย่างเงี้ยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาจริงๆมันก็คงจะแบบร้องแล้วก็พากูตายตั้งแต่วันแรกอะครับ พอเก็ตไหมแต่ว่าแบบไอตัวเนี้ยมันไม่ร้องเลยอะแล้วแบบมันทำตัวน่ารักมาก มันดูเป็นแมวที่ดูมีประโยชน์นะครับมันเป็นจุดที่เอาไว้ฮิวใจตัวละคร ทั้งพระเอกนางเอกเลยอะ ว่ะผมลืมพูดถึงพระเอกไปเลย อีลิก เชี่ยอีลิกเนี่ยผมจำไม่ได้แล้วว่าแบบตัวละครนี้มันมายังไงแต่เห็นว่ามาเรียนกฎหมายมั้งอยู่ที่อเมริกาเป็นคนอังกฤษ ก็เจอเหตุการณ์นี้ใช่ไหมแล้วก็ อยู่ๆก็แบบไปตามนางเอกอะ <laughs> เขาแบบได้ไปอยู่กับนางเอกได้ไปเจอนางเอกใช่ไหมก็เลยตามไปอยู่กับนางเอกด้วย แล้วเป้าหมายของมันเนี่ยก็คือแบบคนละเรื่องกับนางเอกเลยนะคือมันต้องการที่จะ ออกจากเมืองนี้ โดยการไปที่ท่าเรือครับเพราะว่าเขามีเรืออพยพอยู่ใช่ไหม อันนี้แหละมันคือ quest สำคัญของพระเอกเลยก็คือมันต้องไปให้ได้แต่อีกใจนึงอ่ะมันก็อยากอยู่กับนางเอกอะครับเข้าใจป่ะมันก็แบบเป็นห่วงนางเอกด้วยนะครับแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองไม่มีที่ไปอะไรอย่างเงี้ย ควรที่จะมีเพื่อนดีสักกว่ามันเลยทำให้2ตัวละครตัวเนี้ยต้องอยู่ด้วยกันแล้วก่อนที่พระเอกจะทำ quest ของตัวเองได้สำเร็จเนี่ยพระเอกเนี่ยก็ไปช่วยนางเอกเนี่ยในการตามหาร้านพิซซ่านะครับซึ่งแบบมันน่ารักมากนะครับผมของ2ตัวละครนี้ใครจะว่ายังไงผมไม่รู้นะครับแต่ผมรู้สึกว่า2 สองคนเนี้ยเคมีเขามันเข้ากันสุดๆเลยอะ ผมไม่รู้ทำไมนะแต่ผมรู้สึกชอบมากเลยแล้วยิ่งบวกแมวไปอีกตัวหนึ่งคือแบบโอ้ my god ป๊าป๋าหมามาแล้วก็ลูกอีกหนึ่งตัวนะครับ <laughs> แต่พระเอกเนี่ยแหละเป็นสิ่งหนึ่งที่ผมทั้งรักทั้งเกลียดมันจะมีฉากหนึ่งที่ พระเอกมันกลัวมากมันกลัวแล้วแม่งก็ดำลงไปในน้ำคือฉากเปิดตัวพระเอกรอบแรกอ่ะมันหลบลงไปในน้ำใช่ไหมแล้วมันก็กั้นหายใจพอมันขึ้นมาปุ๊บมันแบบมันตัวสั่นกลัวทุกอย่างกลัวแม้กระทั่งการเดินไปคนเดียวอ่ะมันก็เลยเจอแมวนางเอกแมวนางเอกก็เลยพาไปเจอนางเอก ปุ๊บ ก็เลยตามนางเอกไปแล้วก็ไม่ห่างจากนางเอกเลยมันมีอยู่ฉากหนึ่งอ่ะมันลงไปที่ท่อระบายน้ำใช่ไหมแล้วไอ้ท่อเนี้ยด้านบนน่ะมันมีอีเอเลี่ยนเนี้ยมันนอนอยู่เว้ยแล้วพระเอกแม่งกลัวมากกลัวจนส่งเสียงดังอ่ะ นางเอกต้องแบบไปจับหน้าปิดปากทำ <laughs> คือมันกลัวอย่างนั้นเลยนะเว้ยผมเลยรู้สึกว่าอุ้ยเหี้ยพระเอกมันกลัวมากอ่ะคือถ้ามันเอาตัวรอดคนเดียวก็คงไม่ได้อ่ะอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบมันมีอยู่ฉากหนึ่งนางเอกมันป่วยเป็นมะเร็งใช่ไหมมันก็เลยต้องไปตามหายาให้นางเอกแล้วพระเอกมันก็ไปคนเดียวแล้วมันหายาได้อ่ะแมวก็ตามมันไปด้วย แล้วแมวอ่ะมันเหมือนมันหิวมันเป็นอะไรไม่รู้อ่ะ มันก็มุดเข้าไปอ่ะมันเหมือนมันเป็นรังของพวกเอเลี่ยนนะครับผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะมันก็ไปแล้วทีเนี้ยมันก็ต้องไปตามเอาแมวกลับมาใช่ไหม แล้วเอเลี่ยนอ่ะแม่งมีแบบหลายตัวหลายตัวไม่พออ่ะมีอยู่ฉากนึงคือพระเอกอ่ะมันกำลังปีนไปเอาแมวใช่ไหมจังหวะนั้นอ่ะแม่งเอเลี่ยนตัวหนึ่งแม่งก็โผล่เข้ามาข้างๆหูพระเอกอ่ะไอ้เหี้ยห่างกันไม่ถึงไม้บรรทัดมั้งแต่พระเอกสามารถเงียบได้เว้ยแล้วก็อุดปากอุดอะไรไม่ได้ <laughs> ผมเลยรู้สึกว่าเอ้าแล้วก่อนหน้านี้ที่มึงกลัวมึงเป็นอะไรของมึงวะมึงกลัวจริงหรือเปล่าเนี่ยผมก็คงคิดว่าแบบมันก็พัฒนาตัวละครอะไรอย่างเงี้ยตัวละครมันก็คงจะแบบไม่กลัวอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าต้องทำเพื่อนางเอก พัฒนาการแบบกูเห็นเอเลี่ยนเหี้ยนี่จนชินแล้วอะไรอย่างเงี้ยวิ่งหนีก็วิ่งหนีมาแล้วก็เลยแบบเพื่อไม่ให้ตัวเองตายก็คงจะทำได้อะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายเว้ยไปช่วงท้ายเรื่องที่ไปท่าเรือเพื่อขึ้นเรือแม่งเอเลี่ยนเยอะแบบอยู่ชายฝั่งเยอะชิบหายแล้วพระเอกแม่งก็กลัวตัวสั่นเลยสัตว์อยู่กับนางเอกเว้ยแล้วแม่งก็ตัวสั่นรู้สึกมือสั่นปากสั่นอย่างเงี้ยผมเลยแบบเอ้ยเหี้ยเอ้ยสรุปมึงยังไงของมึงวะเนี่ยมึงกลัว <laughs> หรือเขาลืมไปว่าแบบพระเอกมันเคยผ่านฉากนี้มาแล้วอ่ะผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะแต่ผมก็แบบมองข้ามพอมองข้ามได้แหละถ้าคนดูแบบไม่ได้คิดอะไรเยอะอย่างเงี้ยอาจจะไม่ได้สังเกตเลยแต่สำหรับผมแบบผมดูแล้วผมก็เป็นคนชอบคิดตามหนังนะครับ ผมก็รู้สึกขัดใจแล้วก็ตะหงิดตะหงิดตรงนี้หน่อย
In A Quiet Place Day One, we have gone
แต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่า ภาคนี้มันไม่ใช่ภาคที่ดีที่สุด แต่ก็ยังสามารถคงเอกลักษณ์ของ A Quiet Place เอาไว้ได้ อาจจะมีหลายจุดที่ดูขัดใจตามที่ผมกล่าวไปข้างต้นนะครับผม แต่ถ้าดูไปแล้วก็ไม่ได้คิดอะไรเยอะอย่างเงี้ย เราก็จะเห็นข้อดีว่าแบบนางเอกเล่นดีมาก พระเอกเล่นดีมาก แล้วแมวก็เล่นดีพอๆกับคนเลยนะครับผมน่ารักด้วยสำหรับใครที่จะเข้าไปดูนะครับ ก็ขอแนะนำเลย ตอนนี้ราคาตั๋วไม่มั่นใจว่ายังราคาเดิมอยู่ไหม หรือว่าลดลงแล้ว เพราะว่าหนังยังฉายไม่ถึง 1 สัปดาห์เลยนะครับสำหรับผมก็ขอแนะนำนะครับว่าให้ไปดูนะครับ มันคุ้มค่าคุ้มราคามากนะครับ หนังสนุกดีนะครับ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ
We meet Simone,
แล้วก็หลายๆคน นะครับที่
who is on a day trip to New York with a
เป็นเพื่อนผมเนี่ยไปดูมาแล้วก็บอกว่าหนังง่วงมาก ง่วงง่วงสำหรับผมผมไม่ง่วงเหมือนจะง่วงแหละ
And she rescue this New York way
แต่มันก็จะมีเหตุการณ์อะไรสักอย่างหนึ่งทำให้ผมไม่ง่วง
meet who she has to figure out
ผมเลยมองว่า
survive.
หนังเรื่องเนี้ยมันยังเป็น A Quiet Place ที่ดีนะครับ แต่ไม่ใช่ A Quiet Place ที่ดีที่สุด ผมขอนิยามภาคนี้ไว้แบบนี้แล้วกันนะครับ โอเคสำหรับใครที่ชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้หมีน้ำตาลขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ